สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องการจัด คิวรังวัดของ สำนักงานที่ดินนะครับ โดยใช้แผนที่จังหวัดเชียงใหม่เป็น ตัวอย่างนะครับ สิ่งที่ต้องนำมา มีในฐานข้อมูลครั้งแรกก็คือข้อมูล เขตการปกครอง คือก็คือเขตการปกครอง แล้วก็อาจจะมาใช้กรรมวิธีในการ จำแนกเป็น แต่ละสาขารับผิดชอบไป ซึ่งผมจะละไว้ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ทีนี้เวลาเรามานี่อันนี้ผมทำสำเร็จรูปแล้วคือข้อมูลเราก็ เราแอดเข้านะครับ แอดเข้าข้อมูลทุกอย่างทั้งสำนักงานที่ดินในจังในเขตรับผิดชอบ แล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลใน shapefile สอง สองตัวอย่างนะครับ ทีนี้ข้อมูลใน attribute มีอะไรบ้างนะ การมาคลิก attribute ก็คือมาที่คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ open attribute table คือหน้าต่าง หน้าต่างรายละเอียดต่างๆนะครับ สิ่งที่จะมีข้อมูลตัวหนังสือเล็กไป หากตัวหนังสือเล็กไปเรามองไม่ชัดเรามาที่ นี่นะครับ มาที่ table เนี่ยนะ เรามาที่ appearance เนี่ยนะครับ เรามาสักประมาณ สิบสอง ดี พี ไอ ตัวหนังสือก็อาจจะเป็น ไทยสารบัญหรือแล้วแต่ก็พอค่า default คือไทยสารบัญนะครับค่าที่เราใช้อยู่ก็ apply ไป ก็จะเป็นตัวหนังสือใหญ่ที่เราเห็นชัดนะครับ ทีนี้ข้อมูลก็คือสิ่งที่เราต้องกรอก อันนี้ข้อมูลที่มันอยู่ในใน ที่ที่ผมได้จัดทำไว้นะ มีทั้งหมดอยู่ สิบห้า สาขาทั้งหมด สิบ สิบหก สาขานะครับอ่าสิบหก สิบหก สำนักงานนะครับ ทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ สิบหก สำนักงาน ทีนี้ข้อมูลก็คือจะมีอะไรบ้างนะครับ Land Office Code ก็คือโค้ดตามของสมสนะ โค้ด Land Office คือสำนักงานที่ดินนี่ก็จังหวัดเชียงใหม่ Branch คือสาขา แล้วก็ Day ก็คือคิวรังวัด คิวรังวัดเอามาจากไหนก็คือจากที่สาขาก็ส่งข้อมูลให้ อย่างเนี้ยอย่างของ จังหวัดเชียงใหม่ เราก็มาคลิกใส่ข้อมูลต้องมาเปิดเปิด เปิด start editing ก่อนนะครับ เปิด start นะครับนี่นะครับ เปิด start แล้วก็ อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นนะครับปุ๊บ แล้วก็ปิดแล้วก็ คลิกข้อมูลนะฮะแล้วเอาข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะที่เราได้ข้อมูล แล้วก็สมอันนี้จังสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ผมจะดูเชียงใหม่คิวรังวัด สี่สิบแปด วัน ข้อมูลณวันที่ เก้า เดือนตุลานะฮะ ไม่ใช่ สี่สิบแปด วันนะครับ อันนี้ต้องใส่ข้อมูลนะครับ ข้อมูล ถ้าจะสังเกตนะข้อมูลตัว select ออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นสำนักงานที่ดินจอมทองนะครับ ไร่จอมทองมา ไล่ไปเรื่อยๆจนสุดนะครับ ถึงสุดท้ายก็คือสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนแยกฮอดนะครับ ก็ ถึงคิวรังวัดห้าสิบอันนี้คือคีย์ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้มานะครับ อันนี้คือข้อมูล attribute นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเซฟนะครับ ข้อมูลบันทึกเสร็จแล้วก็เซฟข้อมูลเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะข้อมูลที่เราคีย์ข้อมูลเข้าไป เพื่อเราจะไปแสดงในเป็นตารางคิวรังวัดนะครับ ข้อมูลก็คือในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราจะมา classify ก็คือจำแนก จำแนกเป็นอยู่เอาเป็นสองช่วงเนาะเป็นก็คือก็คือคิวไม่เกิน คิว สามสิบ สิบห้าถึงสามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบ วันนั่นนะครับ ทีนี้เราก็คือวิธีการจำแนกกันนะ เรามาที่ property นะครับ property นะครับ มาที่ Calculate นะครับ แล้วก็มาที่ จำแนกออกมานะจำแนกคิวรังวัด day จำนวน day นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ add ว่า add ออกมานะ ก็คือจำแนกค่านะครับ อันนี้ก็คือจะออกมา เป็นสีนะ สีนี้สีนี้จะเป็น default auto นะ ว่ายังไม่มี เป็นสีสีคิวยังกี่วันว่าเราเดี๋ยวเราจะไล่สีนะครับ วิธีการไล่สีเราก็ต้องมา classify ก่อน การ classify ก็คือหรือการจำแนกกันนะ มาใหม่นะครับ เมื่อกี้อาจจะมีจำแนกอยู่ในเมนูคาดเคลื่อนนะ มาที่ มาที่ quality นะ quality แล้วคือมาที่ เนี่ย quality color เนี่ยฮะอันนี้ก็คือมาที่ day นะครับ day นี้เราจะจำแนกเป็นอยู่สองลักษณะสองช่วง เนี่ยนะ classify เนี่ยนะก็คือ ช่วงที่หนึ่งก็คือ Q เท่าไหร่ครับ ช่วงที่หนึ่งก็ Q มาที่เนี่ยนะครับ มาที่ Geometric มาที่ตรง Feature แล้วมาที่ Quality นะฮะ Quality แล้วก็มาที่ มาที่ Day นะครับ มาที่ Day ทีนี้จำนวน Classify นี่คือสองนะครับ เราจะจำแนกเป็นสอง สอง สองช่วงก็คือ สองช่วงก็คือ คิว ครั้งแรกก็คือสำนักงานที่สามารถรังวัดได้สามสิบวันนะฮะ สำนักงานที่สำนักงานในส่วนที่สองก็คือสามสิบวันขึ้นไปจนถึงห้าสิบวันตามคิวสูงสุดของ อ่าซึ่งได้กรมได้กำหนดมานะครับ ก็หลังจากนั้นก็โอเคนะครับ ท่านจะสังเกตนะฮะตัวนี้จะเป็น สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น สอง คิว อันนี้ตัวเลขเดี๋ยวผมจะวิธีกำหนดก็คือ ให้ดูชัดๆนะครับว่าอันนี้เราก็มา shift shift แล้วก็มาที่ Lab Format Label แล้วเอามาแค่ เราไม่ต้องมีทศนิยมนะครับ ก็ศูนย์นะครับ ก็จะสังเกตไหมครับ คิว ตัวเนี้ย ยี่สิบถึงสามสิบ วันก็คือสีพื้นที่สีเหลือง พื้นที่สีเลือดหมู สามสิบเอ็ด ก็ถึง ห้าสิบ วันก็คือสูงสุดนะครับ ทีนี้ เราก็อาจจะมาจำแนกสีสีนี้ซึ่งสีมันไม่สวยงามนะครับ เราก็มาจำแนกสีก็มาที่ไล่ตรงนี้นะ color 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 ramp เนี่ยนะฮะ อาจจะเอาสีสดๆนิดนึงสีที่มันเป็น นะอาจจะเป็นสีอย่างนี้ก็ได้นะเป็นแยกไปหรือจะเป็นสีเหลืองขึ้นไป แล้วแต่จะเลือกนะฮะแล้วแต่จะเลือก อันนี้ผมเป็นตั้ง default เป็นสี สีแดงอ่าเป็นสี พื้นกับสี เนี่ยนะฮะ อันนี้อาจจะดู ดูไม่สวยงามก็อาจจะมาเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนเป็น อาจจะเป็นสีเหลืองเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับสีเหลืองแล้วก็ แล้วก็สีสำนักงานที่นัดได้ ยี่สิบถึงสามสิบ วันก็คือพื้นที่สีเหลือง สำนักงานพื้นที่ที่นัดได้ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ วันก็คือสี อาจจะเป็นสีเขียวแล้วก็แล้วแต่นะ อันนี้เส้นขอบเขตนะครับเส้นขอบเขตแล้วก็อาจจะมาที่ให้มันเสียงมันทึบๆหน่อย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเส้นขอบเขต เอาสักจุดสี่ความหนานะฮะ นะ นี่ท่านจะเห็นเลยนะฮะคิวว่าสำนักงานที่นัดเราได้สองช่วงก็คือ นะฮะคือสีเขียวนี่สามสิบวันขึ้นไป สีเหลืองนี่ก็คือสามสิบวันลงมานะครับ ทีนี้เราจะให้แสดงคิวแสดงคิวแสดงสำนักงานอยู่ในตัวกราฟิกเนี่ยนะวิธีทำก็คือ เนี่ยนะครับ มาที่ Label นะครับ อันนี้คือ Land Office ก็คือ มาที่ Extension นะครับ มาที่ Land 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 Office ก็คือชื่อสำนักงาน อันนี้มันปรากฏอยู่แล้วชื่อสำนักงานนะครับ ทีนี้มันจะมีโค้ดอยู่ซึ่งผมกดทำโค้ดไว้ละ โค้ดก็คือส่วนนี้นะโค้ดก๊อปตัวนี้มานะครับ ก๊อปมานะแล้วก็มาวางไว้ตรง ตรงนี้นะครับก๊อปก็คือให้แสดงบรรทัดที่สอง แล้วก็ทีนี้ให้จำนวน Q Q คือ day นี่นะให้เป็นอย่างนี้ตัวอย่าง verify ก็คือตรงนี้เห็นไหมสจเชียงใหม่สี่สิบแปดวันก็คือจะ ภาพก็แสดงจะแสดงบนกราฟิกกันนะครับ ท่านจะเห็นแล้วนะครับนี่ครับ วิธีว่าภาพจะไม่รูปจะไม่แสดงตามกราฟิกก็นี่ฮะ label feature ปิดอันนี้ก็เปิด อันนี้ฟอนต์ ฟอนต์หน้าฟอนต์เราจะเลือกขนาด อันนี้ผมเอาแปด แปดหรือสิบสองแล้วแต่แต่เราเวลาเราพอด เอ สี่ แล้วมันจะแคบผมตั้ง default เป็นแปดนะครับ แปดความละเอียดแปดอะไรความ ตัวสื่อขนาดนะครับ อันนี้เป็นคิวที่ได้เป็นได้ถึงสองช่วงนะครับก็คือสามารถที่จะ classify ได้เลยว่าคิวต่ำกว่าสามสิบวันนี่สีเหลืองคิวสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบวันนี่ก็คือสี เขียวนะครับ นี่เราก็อาจจะเอาแสดงจังหวัดข้างเคียง ก็คลิกติ๊กเมาส์ไปก็จะเห็นจังหวัดข้างเคียง อันนี้คือวิธีการ เอานำคิวรังวัดมาลงในแผนที่นะครับหลังจากนั้นเราก็มาที่ Layout ในส่วนนี้นะครับ Layout View ตั้งเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับต้องเป็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะฮะ เอ สี่ เนี่ยตั้งการตั้งกระดาษก็คือ เอ สี่ อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว นี่ก็คือ เอ สี่ ตรงนี้ เอ สี่ แนวตั้งนะครับเนี่ยนะครับ อ๋อลืมไปนิดนึงตอนนี้ผมจะ เพื่อจะมีการ Object อันนี้ประมาณอ่าเดี๋ยวเอาผมเอาตั้งตัวนี้ให้ให้เป็นรูปดูสวยงามนะสัก สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะประมาณล้านล้านล้านห้านะมาตราส่วน ให้อยู่ตรงนี้ นะครับ ประมาณล้านห้ามาตราส่วนอันนี้ก็จะออกอันนี้อาจจะมานิดนึง เนี่ยนะฮะ อันนี้หลังจากนั้นก็เซฟอันนี้คือคิวได้นะครับข้อมูลเดี๋ยวค่อย มีนิดนึงก็คือข้อมูล attribute เพราะว่าเดี๋ยวผมจะนำลงในส่วนที่แสดงผลตรงข้างนี้นิดนึงนะครับ ก็คือมาที่ ตรงนี้นะฮะเราต้องการข้อมูลเพื่อนำไปเข้าไปใน Excel นะ ให้ท่านมาที่สวิตช์นะฮะ เนี่ย ให้ท่านมาที่สวิตช์เลือกทั้งหมดนะแล้วเมาส์วางคลิกขวาตรงเบาๆตรงนี้นะคลิกซ้ายเบาๆแล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้ว Copy Select นะครับตัวนี้นะเพื่อนำเข้าไฟล์ Excel หลังจากนั้นก็มาเปิดไฟล์ Excel นะฮะ โปรแกรม Excel นะครับ เปิดโปรแกรม Excel เวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาวางนะครับคลิกขวาแล้วก็วางนะ นะฮะ ข้อมูลที่เราคัดลอกมาตรงตรงจาก attribute ตรงนี้นะอันนี้เราไม่เอาก็คือคลิกขวาไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแต่งตรงนี้ตัวนี้เราจะไม่เอา polygon เราไม่เอาเราเอาแค่สอง ลบออกนะครับ ลบออกอันนี้ สำนักงานที่ดินอันนี้เราก็อาจจะไม่เอา อันนี้อันนี้สาขาพร้าวอันนี้ลบออกก็ได้ครับเป็นจังหวัด เอาเราแค่สองช่วงพอแค่สองสองสำนักงานพอโค้ดไม่เอา ตัวไหนไม่เอาเราแค่สองอัน Land Office สำนักงานที่ดินพิมพ์ชื่อใหม่นะครับ สำนักงานที่ดิน อันนี้คิวรังวัดนะฮะ เพื่อนำไปแสดงในนั้นนะ อันนี้จากน้อยไปหามากกันนะครับก็ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก นะ เลือกแต่งตัวหนังสือให้เป็น ไทยสารบัญนะครับ นี่ก็ เอาสักประมาณสิบ สิบสี่นะฮะตัวหนา นี่ตัวตัวหนา อันนี้ก็ เลือกตรงกลางนะครับ อันนี้อาจจะตัวบาง ครับอันนี้เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็มา สร้าง จัดรูปแบบเซลล์ก็คือสร้างเอขีดตารางนะเส้นขอบ เพื่อจะนำเข้าในแสดงในผลในทาง กราฟิกเคสนะหลังจากนั้นเราก็มาดันบันทึกนะครับ บันทึกบันทึกในโฟลเดอร์ที่เราเก็บงานนะครับเก็บงานในตอนนี้ผมตั้งไว้จังหวัดเชียงใหม่คิวรังวัดนะครับ คิวรังวัด จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ งบเดือนกันยา อันนี้ก็ตั้งชื่อว่า คิวรังวัด คิวรังวัดกันคิวรังวัด ตัวคิวรังวัดนะครับเราก็บันทึกไว้ ครับเรียบร้อยอันนี้อาจจะเล่นสีสักนิดนึงถ้าจะเล่นสีก็อาจจะ แสดงสีตรงนี้นิดนึงครับเป็นสี ก็จะขึ้นตามนี้นะเล่นสี ครับ บันทึกนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดแล้วก็ทีนี้มาเลือกอันนี้เราจะมาเอาเอาตรงนี้มาแสดงนะฮะมาที่ไฟล์เมื่อกี้นะไฟล์ตัว Excel ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้นะ เนี่ยนะคิวรังวัดเนี่ยนะครับ วิธีการนำเข้าก็คือ มาที่ Insert นะครับมาที่ Object Object คือส่วนขยายนะครับภาษาไทย ก็ก็ add เข้าไปนะครับ add เข้าไปที่เราเก็บเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ นี่ฮะมาที่เอมาที่ไฟล์นะครับมาที่ไฟล์ที่เราเก็บนะครับ เมื่อกี้เก็บในงบเดือนกันยาและคิวรังวัดตรงนี้แล้วก็โอเคนะครับ กำลังนำเข้านะครับรอนะฮะมาแล้วครับ นี่เราก็มาแสดงตรงนี้แล้วก็อาจจะขยับนิดนึงให้มันเห็นชัดๆว่า ครับนี่นะฮะอันนี้คือสำนักงานที่ดิน คิวรังวัด นี่นะครับ อันนี้คือวิธีการ ทีนี้จะมีเฉลี่ยยังไม่มีผมลืมไปว่าต้องต้องมีค่าเฉลี่ยนิดนึง ถ้าเราไม่นั่นกันเราลบออกนี้ก็เรามาเรามาแก้ไขในนี้นะครับว่าเฉลี่ยกี่วัน เฉลี่ยก็คือมาตรงนี้นะแล้วก็มาที่ ก็คือเท่ากับ อันนี้ก็เขียนสูตรง่ายๆนะครับ เท่ากับ บี ยี่สิบ ทั้งหมดนะฮะเท่ากับ Q เอาเป็นผลรวมก่อนนะฮะ ผลรวม ผลรวม ผลรวมหกร้อยสี่สิบ ปิดนะครับก็ปิดแล้วก็ปิดอีกทีนึงซ้ำใบปิด หารสิบหกหารสิบหกนะฮะ หารสิบหก หารสิบหกก็คือเท่ากับสี่สิบวันนะครับคิวรังวัดเฉลี่ยคือคือสี่สิบวัน อันนี้เอาตัวใหญ่สักนิดนึง ก็คือสี่สิบวันนะครับสี่สิบวัน เฉลี่ยทั้งหมดก็คือสี่สิบวันอาจจะเป็นตัวสีฟ้านี่นะ อันนี้ ตี เป็นขอบใหม่นะครับ บันทึกนะครับเฉลี่ยทั้งหมดคือสี่สิบวันทั้งสิบหก นะครับ แล้วเราปิดนะครับปิดแล้วนำเข้าใหม่นะครับ ลบเจ็ด มาที่ Create Form File นะครับมาที่ Browse นะฮะ มาที่คิวรังวัดแล้วก็โอเคนะครับนำเข้าไป หลังจากนั้นก็จัดรูปลากมานะครับอาจจะขยายทั้งนิดนึง ครับ นี่นะฮะ พื้นการที่จะแต่งพื้นให้ดูสวยก็ไม่ยากนะครับแต่งพื้นก็คือ มาที่ แต่งพื้นดูให้ดูดูสวยๆให้พื้นสวยปุ๊บอันนี้เราก็ อันนี้มาที่ให้มันตัวออเดอร์อันนี้ก็มาที่ ให้หลังอยู่ background นะมาที่ตัวนี้นะฮะ นี่แหละ มาที่ other แล้วก็ send to back ก็คือตัว back back อยู่ด้านหลังมาที่ตรงนี้นะ เพราะถ้าท่านทำเราบังมันไม่เห็นแล้วก็เปลี่ยนสี อาจจะสีอะไรก็ได้นะครับอันนี้สี default คือสีนี้เนี่ยอาจจะเป็นเป็นสี บางๆสักนิดนึงก็จะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ สีเขียวหรือหรือสีอะไรอันนี้ผมเอาตามสีก็คือ อาจจะสีชมพู ครับสีชมพูอาจจะสดไป สีส้มหรือ สีเขียวบางครับ อันนี้สีเขียวก็ตัดกับโค้ดของนั่นอีกนะฮะก็อาจจะเป็นสีสีฟ้าก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือขึ้น อันนี้เราก็ขยายสักนิดนึง ครับ หลังจากนั้นเราก็มาคีย์ข้อมูลการคีย์ข้อมูลก็มาที่ text นะครับ text ในตัวนี้นะ text ตัวนี้แล้วก็คีย์ ข้อมูลที่ ที่ส่งมานี่คือข้อมูลวันที่ ข้อมูลเมื่อวันที่ เก้านะ เก้าตุลา ข้อมูลเมื่อวันที่เก้าตุลา เก้าตุลานะครับ เมื่อวันที่เก้าตุลา ครับ อันนี้ก็คืออันนี้ก็อาจจะมีแบรนด์แบรนด์สำนักงานก็ใส่นิดนึง ว่าเราใครผู้จัดทำคือใครนะฝ่ายรังวัด ข้อมูลณวันที่ตอนนี้เฉลี่ยสี่สิบวัน อันนี้ก็มานิดนิดนึง ครับอันนี้ก็ได้แล้ว หลังจากนั้นเซฟ นะอันนี้ผมอาจจะขีดสักนิดนึงไม่ได้ขีดก็คือขีด ครับขีดให้ดูสวยงาม หลังจากนั้นก็มาที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วมา export แบบส่งออกเป็นจะเป็นส่งออกเป็นเป็น JPEG แล้วหรือเป็นไฟล์ภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะนี่ผมส่งเป็นสองอย่างก็คือ เป็นเป็นเป็น JPEG ความละเอียดจะไม่ต่ำกว่าสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับถ้าต่ำกว่าสามร้อย สามร้อยขึ้นไปได้ครับถ้าต่ำกว่าสามร้อยนี้ภาพมันจะแตกนะครับ เอาไปเก็บไว้ตรงไหนอันนี้ง่ายๆก็คือ ผมเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ ที่ผมสร้างไว้คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ งบเดือนกันยาเนี่ยนะฮะ ก็อันนี้ก็คือ กันยากันยา กันยาคิว คิวนะฮะ คิว คิวเก้า เก้าหนึ่งศูนย์หกสามนะฮะเป็น JPEG นะครับนี่นะครับก็ F save ไป ขึ้นแล้วนะเรียบร้อยแล้วตัวอีกอันหนึ่งครับก็คือทีนี้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ อ่าทีนี้อาจจะเป็น พี ดี เอฟ อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ นะครับ อันนี้เป็น พี ดี เอฟ ก็เหมือนกันนี่นะฮะ ก็มาที่ กันยาของเราก็เป็น Q เหมือนกันนะ Q เก้าทับสิบทับหก หกสาม ความละเอียดสามร้อยห้าสิบนะฮะ ประมาณสามร้อยห้าสิบความละเอียดความละเอียดภาพนะฮะ ครับเรียบร้อยครับ นี่เอาขึ้นนะหลังจากนั้นเราก็มาดูข้อมูลที่เราส่งไป นี่ฮะคิว เรียบร้อยครับอันนี้คือวิธีการ จัดคิวทำคิวรังวัดนะฮะคิวในแสดงแผนที่นะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้คืออันนี้คือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อันนี้เป็น พี ดี เอฟ นะฮะเนี่ย สองอย่าง ครับง่ายๆครับก็อาจจะ แรกๆก็อาจจะติดขัดนิดนึงก็ทำไปทำไปก็อาจจะจะจะคงจะคล่องกันนะครับ อันนี้ภาพตกขอบนิดนึงนะ คิวรังวัด ตกขอบนิดนึงเดี๋ยวผมไล่ขอบ ของ JPEG ตกขอบนิดนึงอาจจะไล่ขอบมานิดนึงนะครับ ครับนี่ส่งใหม่นะครับส่งเหมือนเมื่อกี้นะครับ ครับ นี่ก็ส่ง JPEG นี่เป็น JPEG นะครับ นี่นะครับซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรครับ ครับเลือกเลือกดูอีกทีนะครับ อ่าโอเคแล้วครับได้แล้วครับอันนี้คือคิวนะ อันนี้ก็มาดู พี ดี เอฟ นะ ครับเรียบร้อยครับอันนี้คือวิธีการจัดทำคิว รังวัด โดยใช้ทางโปรแกรมทางด้าน จี ไอ เอส ประกอบนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ